ก็สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง นิต้า เฮอาอีกแล้วนะคะทุกคน H A H A Y คือย้ำนะคะนี่มันก็มาพบกับน้องปลาของพี่ค่ะ น้องปลา
ไม่ใช่ของคุณนะคะ
อ๋อลืมของพี่กับของ E M
ไม่ใช่ของคุณ
โอเค เป็นปลาปลา
เราจะมาตั้งชื่อให้น้องกันค่ะ เราเพิ่งได้น้องมาหนึ่งอาทิตย์
แป๊บนึงนะคะทุกคนเราจะมา รีวิวการดูแลสัตว์ให้ดีไม่ให้ตายยังไง ก็คือวิธีแรก
อาหารว่างหมดแล้วเหรอ
มันต้องการอาหารว่าง เราต้องไปเอาให้มัน แล้วอย่างที่สอง น้ำ สัตว์ทุกตัวที่ต้องการน้ำ อย่างที่สี่ ที่อยู่อาศัย ทุกคนต้องการที่อยู่อาศัย
อันนี้นะคะ
ก็อย่างที่สาม
ซื้อจากจตุจักร
อันนี้หนึ่ง สอง สามนะคะ อย่างที่สี่ ออกซิเจนหรืออากาศ อย่างที่ห้า
แต่ว่าพวกปลาเล็กๆนะคะ ไม่ต้องการออกซิเจนค่ะ เพราะว่าเขาจะเขาจะหายใจขึ้นมาบนน้ำได้ เพราะว่าเขาตัวเล็กค่ะ เขาไม่ต้องการออกซิเจนเยอะนะคะ ถ้าใครอยากติดตามการเลี้ยงปลาคาร์ฟก็ไปติดตามที่ช่อง อิ่ม เอ เอ็ม
แล้วอันนี้นะคะ อันที่ห้าก็คือ
อุ๊บ กี้
ไม่แกล้งมันนะคะ ไม่แกล้งมัน ต้องดูแลมันอย่างดีๆนะคะ เนี่ยก็ให้อาหารปลาไปบ่อยๆ ก็ให้ไปนะคะ แต่ให้เยอะ อย่าให้เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันก็จะออกลูกอีก แล้วก็เผื่อมันกินไม่ไหวอีก เผื่อมีตัวเดียวอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูปลาก่อนนะคะ มีเจ็ดตัว มีเจ็ดตัว มา ดูใกล้ๆหน่อย มีเจ็ดตัว เดี๋ยวพี่ให้ดูหน่อย เห็นไหม นี่ค่ะ พี่ให้ดู
เหมือนว่าปลามันจะไม่สนใจกล้องนะคะ วันนี้เราก็จะมาตั้งชื่อปลากันค่ะ
เดี๋ยวพี่จะตั้งก่อนนะคะ มา หยิบต้นไม้ตรงนี้ นะคะทุกคนมาเดี๋ยวพี่มาตั้งก่อน นะพี่หันให้ นะคะ นี่ปลานะ ตัวปลาตัวปลาให้เห็นตัวปลา นี่นะคะปลาตัวนี้ ปลาตัวที่หนึ่งพี่ต้องชื่อให้ว่าแคนดี้ เอ้ย พูดผิดมันชื่อเดียวกับน้องแพนกวินตัวนั้น ตัวที่หนึ่งชื่อว่า แพนเค้ก
ตัวที่สองนะคะ ชื่อว่าน้องชิคกับตัวที่สามชื่อว่าเดลค่ะ
ตัวที่สี่
ตัวตัวที่
ตัวที่สี่ชื่อว่า
ตัวที่
ชื่อว่าน้อง แบนดี้
ตัวตัวที่เป็นตัวที่ชื่อว่าชิคก็คือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เดลก็คือใหญ่รองลงมาแต่ท้องขาวเยอะกว่า
ตัวที่ห้าก็คือลิปปี้ ตัวที่หกก็คือ
อย่าเพิ่งตาฉันแล้ว
ตัวที่หกก็คือ
ตัวที่หกก็คือ อุกส์
ตัวที่เจ็ดก็คือ โรกัน
ตัวที่ โอ้ที่เจ็ดแล้ว นี่หกใช่ไหม ตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ชื่อว่าน้อง กี้ค่ะ อุกส์กับกี้ค่ะ เป็นอุกส์กี้ช่องฉันนะคะ ช่องพี่นะคะ ชื่อว่าอิมเอ็มอุกส์กี้ค่ะ
ค่ะ แค่นี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอบ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันนะคะ